สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ ThisisTukta Channel เนาะทุกคน วันนี้นะคะตุ๊กตาจะมาทำคลิป UNBOXING อัลบั้มของคุณ WOODZ นะคะทุกคน คือบั้มอันเนี้ยรอมาเป็นเดือนจริงๆทุกคนแบบนานมาก อาจจะเป็นเพราะแบบทั้ง ปัญหาการขนส่งนะทุกคน ตอนนี้แบบเรื่อง ไวรัสก็ทำให้ทุกอย่างดูยุ่งยากไปหมด วันนี้เลยถือโอกาสมาแกะบั้มในครั้งนี้พร้อมกับทุกคนเลยนะคะ ตุ๊กตาสั่งมาสองเวอร์นะคะทุกคน นี่นะคะ จำชื่อเวอร์ไม่ได้แล้วอะแต่มันเป็นแบบสีขาวแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนชื่อเวอร์อะไรวะ แต่มันเป็นเล่มสีขาวแล้วก็สีน้ำเงิน เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้นะทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โปสเตอร์นะคะทุกคน สั่งมาสองเวอร์ก็จะได้สองใบใช่ปะ มาดูกันที่รูปแรกเลยนะคะ อุ้ยแผ่นใหญ่อยู่เด้อทุกคน ว่าบอ้าว อุ้ยทุกคน ดีมาก ดูดิ เดี๋ยวนะ ดู ว้าว นะอีกใบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น รูปนี้ก็ดี ชอบอ่ะ เหมือนแบบสองสองเวอร์ให้แบบ feel คนคนละอย่างกันเลยอ่ะโหทุกคนโปสเตอร์รูปดีมาก ดีแบบ ควรค่าแก่การแบบติดไว้ในห้องอ่ะทุกคน จริง เดี๋ยวต่อไปเราไปต่อกันที่อัลบั้มเนาะ เริ่มกันที่เวอร์สีขาวเวอร์นี้ เดี๋ยวแกะก่อน อย่างที่บอกจำชื่อเวอร์ไม่ได้ เดี๋ยวจะขึ้น ชื่อให้ ตรง นี้หรือตรงไหนสักแห่งนะคะ อันนี้คือ เล่มสีขาวเนาะ ตุ๊กตาชอบจังเลยอ่ะบั้มแบบเนี้ย มันดูแบบเป็นอัลบั้มอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นมาแบบเป็นหนังสืออะทุกคนเข้าใจไหมเดี๋ยวขอแกะอ่ะ ที่ซีลมาก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน ก็นี่ก็เป็น อ่ารูปแบบแพ็กเกจของบัมนะคะทุกคนเป็นกล่องแบบ อย่างดีเลยอะข้างหลัง ก็เป็นแบบ list รายชื่อเพลงในบัมเนาะ ตรงนี้ก็แบบวันเดบิวต์เออต่างๆข้างๆนะคะ เดี๋ยวเป็นกล่องเป็นแบบเปิดอย่างนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเปิดก่อนนี่นะคะ พอเปิดออกมาเป็นอย่างนี้เนาะทุกคนว้าว อุ้ยเปิดมาก็ ทุกคนดีมาก คือบั้มดีมากจริงๆอะ ดูนะข้างในมีอะไรบ้างทุกคน ขอนี่อันนี้อันนี้เป็นแบบ แผ่นซีดีนะคะทุกคน เออ ของแถมเยอะมากทุกคนในบั้มอ่ะ แล้วสติกเกอร์ที่แถมมาเยอะมากเดี๋ยวอันนี้คือแบบที่ ซึงยอนวาดเองใช่ปะในไลฟ์ตุ๊กตาเคยดูที่วันที่ตั้งชื่อ แฟนคลับอะชื่อมูดเจือทุกคนอันนี้ เยอะมากเลยอะเดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ย ยังไม่หมดนะเดี๋ยวตอนที่เอ่อเดี๋ยวตุ๊กตาจะรวมให้ทุกคนดู ต่อจากนี้ไปนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยว เราไปดูอันอื่นก่อน แล้วตอนสุดท้ายตุ๊กตาจะรวมให้ดูว่าทั้งหมดได้อะไรบ้าง อันนี้เป็น การ์ดกลมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรโลโบการ์ดปะ ปี เป็นแบบเหมือนร่างคนยมทูตใน เอ็ม วี อันนี้เป็นรูปเหมือนรูป ติดบัตร น่ารัก ข้างหลังก็ นี่นะคะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีการ์ดสองใบ เออมีอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอันนี้ก็การ์ดปะ เอออันนี้ก็ดีแล้วก็การ์ดสองใบค่ะซึ่งโอ้ซึงยอนน่ารักมากเลยได้ชูสองนิ้วทั้งสองอันเลยอะ ดูดิ น่ารัก ดูดิทุกคนแล้วข้างหลังเขียนมาเรื่องนี้น่ารักอะเป็นต้นไม้แล้วก็แบบ มีมูดแล้วก็มีวูด แล้วก็ข้างหลังอันนี้ไม่รู้ว่าเขียนอะไรอ่านไม่ออก อ๋อน่ารัก แล้วก็มีเอ่อ โปสเตอร์แบบพับมาด้วยนะคะเฮ้ยของเยอะมากในบั้มอ่ะทุกคน แบบดีดีดีทุกอย่างเลยอะที่ที่ให้มา คุ้มค่า คุ้มค่าจริงๆทุกคนแล้วก็มี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูรูปในนี้กันนะคะ อันนี้คือไม่ใช่เอ่อ photobook นะทุกคน หรือใช่วะ มันเป็นแบบรูปที่เขาให้มาเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงมีมีแต่แบบมีแต่รูปดีๆอะทุกคนจริงๆไปค่ะ ส่วนอันนี้ที่เราเห็นกันตอนเปิดมาก็คือเป็น photobook นะคะของอัลบั้มนี้ก็เป็นรูปซึงยอนข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ ข้างๆก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคน ข้างในก็เป็น รูปคุณเขานะคะโอ้ดีๆทั้งนั้นอ่ะซึงยอนคือแบบ เป็นแบบ โมเดลมากทุกคนถ่ายรูปออกมาแบบ สุดยอดโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในเล่มนี้กันนะคะไปเลย ไปกันที่เวอร์ต่อไปนะคะทุกคนเป็นกล่องสีน้ำเงินนะคะ เป็นเหมือนรูปแบบก็เหมือนกล่องเหมือนบั้มที่แล้วเลยเวอร์ที่แล้วเลยแต่ว่าแบบแค่เป็นสีน้ำเงินข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ โอเคเปิดดูข้างในกัน อุ้ย นี่นะคะเปิดมาข้างในก็เป็นรูปนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือ แผ่นซีดีนะคะข้างในบั้ม อันนี้ก็มีสติกเกอร์เหมือนกันนะคะ สติกเกอร์แบบดีมากทุกคน ใครเป็นสายแบบชอบสติกเกอร์ก็คือ นี่ทุกคนดูความเยอะของสติกเกอร์ มีเยอะมาก เนี่ยทุกคนโอ๊ยตก จริง ส่วนการ์ดในบั้มนี้นะคะทุกคน เออได้เสื้อขาวทั้งคู่เลยว่ะ ซึงยอนรูปนี้ดีมาก ว้าว ข้างหลังนะคะ อีกแผ่นอีกใบหนึ่งก็มีเขียนมา แล้วก็มี โปสเตอร์พับมาเนาะทุกคน ดูดิ รูปไหนก็ดีอ่ะทุกคน ไม่ไหวไม่ไหว อันนี้ก็เป็นรูปอันนี้นะคะ เหมือนแบบ แต่ละเวอร์จะเป็นแบบรูปคนละแนวกันเนาะทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดูอันนี้กันค่ะไปเลย ส่วนอันนี้เป็น photobook นะคะเป็นเล่มสีน้ำเงินนะทุกคน เออเลิศ ไปดูข้างในกันค่ะ เป็นยังไงบ้างทุกคนพอดูแบบทั้งสองเวอร์ไปแล้วคือแบบดีมากใช่ไหมดีจริงๆทุกคนรู้แบบรู้สึกแบบคุ้มค่าแก่การซื้อทุกคนจริงๆ ทุกคนพอแกะเสร็จแล้ว ค่อยเห็นว่า ตรงนี้มันมีเขียนบอกชื่อเวอร์สีขาวก็คือเวอร์ Earth สีน้ำเงินก็คือเวอร์ Cosmic <laughs> ก็ว่าอยู่ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิป UNBOXING อัลบั้มของคุณวูดของเรานะคะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของตุ๊กตาด้วยนะคะ ถ้าเกิดพูดตรงไหนผิดพลาดไปทำอะไรไม่ถูกใจใครไปตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย